โอ้เพื่อนเอ็มมันนี่ดิเอ็มมันนี่ดิเพื่อนเอ็มมันนี่ดิ เลิฟเอ็มมันนี่ดิเพื่อน
กำลังไปทำไมเหรอ
มันเนี่ย
เดี๋ยวจะตอมอนอ่ะเดี๋ยวจะบินแล้วแต่ตอนเช้ามา
ใครเขาบอกเหรอ
หอมแดงมันหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
จริงอะกล้วยจะบินแล้ว
เขาอยากบินแล้ว
มาล้มหน้าโรงพยาบาล
เพื่อนเขาอยากไปนอนว่ะแต่
เขาบอกว่าเดี๋ยวติดโอซงโอซีครับ
ให้เดอะบอสเขาอ่ะคานมากราบเองอ่ะแล้วขอโทษว่าจะไม่ขึมใส่อีกแล้วอ่ะนี้โอเคป่ะอะไรจะให้เขาไปนอนหรือเปล่า
เนี่ยคนเนี้ยน้องผม
อ่ะไหนเอามาสิบอสคุณอ่ะเรียกมาดู
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะฮะ
หรือจะยอมแพ้เลยก็ได้นะ
ผมอนุญาตนะเนี่ยผมอนุญาตแบบเพื่อนแบบอันนี้เลยนะ อุตส่าห์แบบคุยกับเพื่อนเรียกผมแบบเต็มแบบอันนี้เลยนะให้คุณไปนอนเลยนะแต่ต้องเรียกเอาบอสคนมากราบ
นี่ไงเนี่ย
คานมาขอโทษเนี่ย
แค่วันนี้ไงคุณอยากตอมอไหมคุณคุกเข่าอ่ะ4 คนอ่ะ
แล้วอ้อนบอส
ไม่ลุงโชคสมูจาบอสเขาฮะมาขอโทษบอสเรา
ใช่บอส
หนูจะเอาพี่บอสจ้า
นะคะปักดี
จะเอาแค่บอสเขาฮะจะเอาแค่บอสเขาฮะคำว่าบอสเขาเท่านั้นนะ
อ๋อโอเคโอเค
จริงเราบอสเขา
แล้วเพื่อนพี่ทิ้งกันไปหมดแล้วเหรอ
เห็นรักกันดีนี่ฮะตกปลากันเยอะแยะเลยนี่ฮะ
แล้วใครอ่ะใครเขาปากดีอ่ะใครคนนั้นไอ
หมอไล่ออกโรงพยาบาลแล้วอยู่ตรงนี้นานเกินไป
ผมปากดีตรงไหนครับ
อ๋อบอสคุณครับผมไม่ได้หมายถึง
ชื่อไอ SUP อ่ะใครอ่ะครับคนนั้นอ่ะ
ผมนี่แหละครับบอส
เอาเหรอนี่บอสเหรอ
เอานี่พี่บอสกล้าเหรอ
กราบดิมึงกราบดิเดี๋ยวกูปล่อยไปนอน
ไม่เช็คก่อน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 
เพื่อนเราไปนู่นก่อนเราไปนู่นเราไปไกลๆโรงพยาบาลก่อนตรงนี้รบกวนคุณหมอ
ไป
ไปนี่ก็เดี๋ยวหมอแบ็คลิส
โอเคถ้าอยากนอนก็ตามนั้นนะครับ
ไปฝั่งไอ้นี่ก็ได้ฮะ ไอ้เนี่ยที่ไอ้เนี่ย ที่ทำแบบขี่นะ
ทุกครั้งนะครับลงรถอ่ะ
เพื่อนยืนข้างหน้าเลย ยืนข้างหน้าเลย เอาดิอยากไปนอน
ไหน
เต็มที่เลยครับ
พี่วอดก้า
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเตรียมกล้องก่อนเตรียมกล้องก่อน
ทำไมอะ
คานเลยครับ
พี่จำวันที่พี่ข่มขู่หนูหน้าห้องน้ำได้ไหมที่โรงพยาบาล หนูรู้สึกว่าวันนั้นพี่พูดกับหนูไม่ดีมากๆ พี่ค่อนข้างกดหนูมากๆด้วย
กดตอนไหน
พี่จำไม่ได้จริงๆเหรอ
เฮ้ยแล้วคุณอะไร
อันนั้นเรียกกดเหรอ
เนี่ย
อันนั้นเรียกกดเหรอ
ใช่ อันนั้นเรียกกดน้ำเสียงพี่มันไม่ปกติไง
เฮ้ย
ไม่ปกติเหรอ
ใช่
ก็เริ่มเสียง
วงปกติได้ไหมครับ ผมไม่ได้ยินเลยอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลดีนะครับ
โอเคครับ ครับเพ่ครับ
น้อง
พวกพี่อยากไปพักแล้วเหรอ
ก็ทำไมครับ
ยังไม่เต็มอิ่มไงพอดีพวกผมอยู่24อะดิ
บอกผมไม่ได้มีเวลาว่าง
สี่แปด
อ๋อ
งั้นก็ยกแม่สีมาเลยก็ได้จะได้ไปพัก
ใช่
ครับพักเต็มที่เลยยาวๆเลยก็ได้
คุณค่อยขึ้นมาตีพวกผมใหม่ก็ได้
แต่ถ้าอยากเป็นลูกสีก็ได้นะให้เก็บสวยนิดนึง
ไม่เป็นจะดีกว่าครับ
ไม่เป็นก็ไม่ต้องเป็นดิฮะ
ไม่ต้องเป็นดิ
คุณก็เปลี่ยนสีไปเลย
เปลี่ยนสีสุดเลย
อันนี้เขาอยากนอนเหรอ
นี่คือคำพูดคนอยากนอนเหรอฮะนี่คือคำพูดคนอยากนอนเหรอฮะ
จะเอามา500,000ตอนนี้ก็ได้นะแค่วันเนี้ย
หมูไม่อยากได้500,000อ่ะหมูอยากได้คำแบบขอโทษจากบอสผม
ใช่ครับ
ใช่ฮะศักดิ์ศรีมันค้ำคอก็ต้องลดมันมั่งอะฮะ
ไม่ต้องกลับงามๆด้วยนะต้องกลับงามๆเพื่อนเล็บผมดีๆด้วยนะคะ
อะไรที่มันแข็งเกินไปก็ต้องดัดหน่อยพวกเนี้ยอุ้ยพูดแรงไปหรือเปล่า
ไหวชิวไหวชิว
แล้วแต่นะพี่ตัดสินใจเองพี่เป็นบอสเขานี่
ยอมวันนี้เราคืนวันหน้าก็ได้นะ
ผมว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่าแหละไปจบที่สภาดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้
โอเคฮะตามนั้นฮะ
ก็ยอมครับ
เพราะพวกผมก็มีแค่7 คนอะเล่นไม่ไหวอะ
ก็
ตามนั้นครับ
คนคุณพร้อมค่อยมาทวงคืนกันครับ
ก็ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
วันนี้ว่างละ
จบแล้วจบแล้ว
วันนี้ครับจบไม่ครับไม่ครับ
ผมไม่ว่างไงครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเคลียร์ที่สภาไง
วันนี้ก็ไปขอยอมเลยครับ
ใช่ครับแค่ขอยอม
เดี๋ยวผมคุยกับสภาต่อเอง
ได้ก็เรียกสภาเลยครับสภาคนไหนอยู่บ้างอะผมโทรหาบุรพาแล้วบุรพาไม่อยู่อะ
งั้นก็ให้หมอเป็นพยานก็ได้ตำรวจอ่ะ
ไม่ต้องรอสภาก็ได้สภา
ก็ได้มีสภาประจำ
ถ้าเขาไม่ทำไอถ้าเราไม่ทำเขาเขาก็ทำเรา
ถูก
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะได้ยินปะเธอ
อันนี้คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
เธอ
ไม่ให้
รอเขาคุยกับสภาให้จบแค่นั้น
ใช่รอคุยให้จบฮะ
ฮัลโหล เขาไม่ได้ยินเสียงเธอเธอมาสภาหน่อย
แม่สีอยากจะพักแล้ว สงสัยเขาอยากไปขับเรือพจทวิตมั้งฮะ
พอซัมโมช่างเหอะช่างเขาเหอะเขาเดี๋ยวเขาร้องไห้
ช่วยตามไปดูที่สภาให้หนูคนนึงได้ไหมคะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
มีถ้าเองไปสภายังก็มีเชื่อดิ
ได้ งั้นก็ไปหน้าสภาพี่ เจอกันหน้าสภา
ใครชื่อซุปอ่ะใครชื่อซุปอ่ะ
พี่โชคช่างเหอะพี่โชคพี่โชค
แม่งไฟกำลังมา
ไปด้วยไปด้วย มีรถปะ
สวัสดีนะครับโลกความจริงมันโหดร้ายอ่ะ
ไม่ต้องบัฟเขา
ขับตามเขาด้วย
พี่ไข่ไปเปล่า
มูเราไปหน้าสภาก่อนตรงนี้ให้เพื่อนจัดการ
เพื่อนตามด้วยนะฮะระวังเหลี่ยมนะ
เดี๋ยวหนูไปสภาก่อนนะ
ดีเสียพี่ไหม
ก็แค่นั่นแหละโอ้
ชั่วโมง
แม่งเล่นให้เวลา20 วันเล่นอยู่ไม่กี่ชั่วโมง
ได้เราคืนอ่ะพี่
ก็มูเดือดเพราะแม่งเลือก20 วันนี่มันรอวันพร้อมอะฮะ
โอ้
โนอาก็ได้
ระวังนะระวังนะ
ว่าเขาเรียก
ระวังเหลี่ยมนะระวังเหลี่ยมนะไปแล้ว
ไม่ได้ถ้าเขาเรียมอ่ะพรุ่งนี้เขาก็โดนแบบนี้อีกถ้าคนเขาไม่พร้อมอ่ะเขาโดนแบบนี้ เราอยู่เยอะอยู่แล้วทุกเวลา
เหี้ยแม่งดักเป็นทุกทาง
ตามคนหลังเลยนะตามคนหลังเลยนะ
ถ้าอาวุธมาเราน่าจะมันกว่านี้นะนี่ดูทรงละ น่าคงรักเอ๋ละ
story 3 ชั่วโมง
story 3 ชั่วโมงเฮีย
โอ้พี่นนท์ฮัลโหลพี่นนท์ นนท์สภามีใช่ไหม
ครับ มี
โอเค
มีไหนอะหนูมาสภาแล้วไม่เจอใครเลยอะ
พี่ตามมาให้แล้วอะกำลังมา
เขาชื่ออะไรคะคนนั้น
นั่นแหละเองต้องคอยดูน้องๆด้วยนะฮะเวลาน้องๆแบบคอเสื้อหลุดกันนะฮะเองต้องคอยดึงด้วยนะฮะ
ได้เงินเท่าไหร่250,000เหรอ
250,000
เออจบไปจัด เขาไม่ยอมแต่แรกไม่เข้าใจไหม
วันนี้รวมๆได้มา450,000แล้วเนี่ย
เราสภาแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
มาสภานี่ลงสภา
พี่นนท์คะตามสภาคนนั้นให้หน่อยสิหนูไม่มีเบอร์เขา
พี่ตามให้แล้วพี่ตามให้แล้ว กำลังมาอยู่
โอเคครับเขาชื่ออะไรอ่ะ
เพื่อนเหนื่อยไหมเพื่อน
เหนื่อยเหรอ เฉยๆอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรแล้วมีตังค์อีกแล้วอ่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินเดี๋ยวรอฝั่งสีม่วงเขาอยากพักแล้วต้องให้สภาเขารีบมา
ผมให้คิดดูดีๆนะครับหายนะครับอาวุธอะผมบอกไว้ก่อน
มึงโชคไม่ต้องไปพูดงั้นหรอกเดี๋ยวเราทำให้เขารู้เลยเราทำให้เขารู้เลยแค่นั้น
รู้จักเปล่า
ถ้ามองว่าหมัดไม่ไหวก็อาวุธก็หนักกว่านี้ฮะแค่นั้นแหละ
ก็หายครับผมบอกเลยผมมั่นใจเลยผมลากหายอ่ะ
ไม่ใช่
ระวังเขาหนีนะระวังเขาหนีนะ
ไม่ใช่อันนี้นะเขาอะไรนะเขาแผดอาวุธมาปุ๊บมาเปิดเราโดนอีกเหมือนเดิม
เขาต้องเสียให้เรา250,000แล้วก็เปลี่ยนสีสูทอีก200,000
สวยเพื่อนแล้วเราก็ตังค์เพิ่ม250,000
เฮียแกงเขาอยู่ตรงนั้นไหมอ่ะ
ใช่พี่วัดใกล้อยู่ตรงนั้นแหละ
แต่เมื่อเช้ามาคุยไม่ใช่ทรงนี้เนี่ยเพื่อนมาปะ
วันนั้นไม่ใช่แบบนี้วันนั้นน้ำเสียงแบบคนละอย่างเลย
ไหนเองลองอธิบายน้ำเสียงอ่ะ
เขาขู่ข้าอยู่คนเดียวข้าอาบน้ำที่โรงพยาบาลวันนั้นอ่ะ
แบบเขาหนีฟันให้เองดู
หนีฟันให้ข้าดูแล้วก็แบบสีดำว่าเอ๊ะตอนนั้นเขาว่าอะไรนะ เพราะว่าแก๊งเรา เหมือนไปแซะเรื่องสีสูท แต่รู้สึกว่าในความรู้สึกเขาบอกว่าเราไปแซะเรื่องสีสูทเวลามีคนมาถามสีสูทแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีคนแซะสีสูทเราเยอะมากเว้ยเพื่อนตอนนั้นอ่ะสีดำอ่ะ ไม่ใช่แค่ฝั่งแก๊งที่เรามีปัญหาแบบ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนั้นด้วยนู่นตอนนั้นเขาอยู่นู่น
ข้างหลัง
เขาเมื่อไหร่จะมาสภา
พี่นนท์สภาอยู่ไหนแล้ว
นี่อยู่ข้างหลังนี่เอง
พี่นนท์สภาเขาอยู่ไหนแล้วรีบตามเร็วสีม่วงเขาจะร้องไห้แล้วน่ะ
ตอนแรกอยู่เหมืองอ่ะกำลังจะมาอยู่
ต้องให้รถไปรับไหมนี่
สภาทำงานหน่อย
สภาขับรถอะไรอ่ะพี่ถามพี่หน่อย
รถโลชัวร์
จักรยานด้วยวะ
ยังไม่เต็มอิ่มเลยว่ะ
ถ้าจักรยานเอา GTV ไปรับเธอสงสารฝั่งนั้น
ฮัลโหลเธอ
โอ้โห
มายังอ่ะ
คุยไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หอมพรุ่งนี้มาเย็นๆ
รถอะไรมาเธอรถอะไรมา
ใช่พรุ่งนี้หนูก็มาเย็นๆ
รีบมารีบมาหน่อยเธอ
อาจจะไม่ค่อยได้
ได้ยินเขาไหมได้ยินเขาไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ได้ ได้ยินเขาเปล่าได้ยินเขาเปล่าได้ยินเขาเปล่า
โชคคิโมเดี๋ยวมาเที่ยงอีก โคตรโบ้อะเดี๋ยวบอกมาเย็นเดี๋ยวมาเที่ยง
ไม่ ทำภารกิจก่อน
พูดงี้ทุกวันนะเดี๋ยวก็มา
มาแล้วของเดินปะล่ะ
บูรพา คนละบูรพาหรือเปล่ารูปนั้น
บุรพาคือใครอ่ะ
บูรพาก็คือคนที่เป็นสภา
คนละบุรพาอะไรเพื่อนนั่นสูตรขาวสูตรแกง
อ่ะ
เฮ้ยใครอะพ่อกูปะเนี่ยโอ้โหคนเหมือนพ่อกูเลย เดี๋ยวใช่พ่อกูปะเนี่ย ใครนุ้ย
โอ้ยพี่นนท์
โคตรเหมือนพี่เลยในรูปอะดูดิทวิตอะ โหดีนะผมชมพู
เอาตรงนี้นะหน้าพี่รู้ไว้ ไม่เหมือนผมหน้าก็หล่อไม่เหมือนไม่มีเหมือนใครด้วย
เดี๋ยวพี่ไปสัญญกรรมเหมือนใครนุ้ยดีกว่างั้นนะ แต่ถ้ามันคอด้วย
ไม่อย่า
เอาไม่
เดี๋ยวผมมีอาวุธนะใครใส่ผ้าพันคอเหมือนผมนะโดนแน่
แทงให้ใช่ไหมจะแทงเลยเหรอ
เอ้ยผมจะเอาหมดอ่ะ
พี่ไม่เล่นมีดจะเล่นไม้
ที่ใส่ผ้าพันคอเหมือนผมนะมันจะแทง
พี่เอ้ยเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยพวกเนี้ย
แต่ถ้าผมมีอาวุธชิ้นแรกนะ
นั่นสภาหรือเพื่อนเขานะม่วง
เพื่อน
แต่ข้าว่าข้าได้อาวุธมาข้าจะประเดิมอย่างแรกแทงเองว่ะเพื่อน
เขาไม่งอมมาแล้วเหรอเราบ้างเนี่ย เขางอไหม
ไม่
ยังเขาได้งอมเรา
เราจำเป็นต้องงอไหมอ่ะ
ไม่จำเป็น
งอนไปยังอ่ะ น่าจะงอนจริงจัง
ไม่ฮะหมายถึงใคร
ฝั่งนู้นไงงอนเล่าโลกความจริงก็แบบนี้แหละ
แล้วซามูไปไหนนะโห
ข้างบนตอนทำไม่คิดเงี้ยแหละตอนพูดไม่คิด
ใช่เหรอพี่ไม่ได้มาดูดิ
เรื่องมันนานแล้วพี่ตั้งแต่ตอนนานแล้วแต่ว่าหนูเก็บไว้ก่อนหนูยังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น
แล้วตอนที่มาคุยกับสภาเนี่ยเขาคิดยังไงที่เขาเล่นอ่ะ เสียตังค์ฟรีด้วยเนี่ย
ก็เขาไม่ยอม
ว่าเราไม่อยู่ดึกขนาดนี้มั้งเราเล่นแบบ
ไม่รู้ว่าพี่ถามเขาถามว่าเราจะบอกว่าไม่ติด OC มันแล้วก็ติด OC แต่ผมก็
หนูติดแต่ไม่เป็นไรหนูแหกตาไหวถ้ามี story นอกจากว่าหนูติดงานจริงๆอ่ะถ้างานจริงๆหนูถึงจะแบบขอไปก่อน
พี่ก็เหมือนกันนี่ขนาดสมองไม่ไหวพี่ยังมาเนี่ย
ดีครับ
20 เกม
เขายอมแล้วค่ะ
อีกฝั่งเหรอ
นู่นเธอ
อยู่ข้างหลัง
ฝั่งข้างหลัง
ค่ะ
ก็ใส่ชุดสภาแม่งน่านับถือใช่ไหมเลย
อันนั้นพี่สาลายหรือใครอ่ะ
ยอมแพ้ใช่ไหม
ไอรีน
สภาไม่อยู่อะค่ะรับเรื่องแทนนะ รับเรื่องแทนครับได้ยินไหม ใช่ค่ะแต่ว่าจะให้สภาเป็นคนประกาศนะคะ
ได้ครับได้
แต่จะไม่ได้เป็นคนประกาศนะ
ครับผม
อันนี้มีสีสูตรกับเงินเดิมพันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
ผมต้องจ่ายที่ใครครับ
อันนี้จ่ายไปหรือยังคะหรือยังไม่ได้จ่าย
ยังครับก็ตอนแรกรอสภามา
อ๋อเขาไม่ได้จ่ายก่อนเริ่ม story เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่นะครับเขาไม่ได้เก็บ
อ๋อโอเค1304ครับ 1304ครับ
อันนี้ผม test ก่อนนะเข้าไหม
เข้าครับ
ว้า450,000หน่อๆวันนี้
โอเคครับ250,000นะครับ แล้วอันนี้ฝั่งไหนรับเงินครับ
หนูค่ะ
คนไหนกระเป๋าอะไรคะ
1941ค่ะ เข้าแล้วค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวให้สภาประกาศนะคะ เรื่อง
โอเคครับ
ครูดาวแล้วก็เรื่องสีสูทนะครับ
ขอบคุณ
อันนี้คือเราเป็นลูกสีหรือว่าเราจะเปลี่ยนสีสูทครับ
ค่ะ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
อันนี้คือเปลี่ยนสีเนาะโอเคครับโอเคครับโอเคครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวแจ้ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นแต่กิ้วขอบคุณเขาได้เหรอเฮ้ย
ต้องไหมอ่ะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยว
เขาเอาคืนเนี่ยถ้าเขาหมั่นไส้อ่ะ
แป๊บนึงนะแจ้งสภาแบบ
เย้ หนูได้ใส่ชุดสีสันสวยงามของหนูแล้ว
บอกกันหน่อยฟันดีนะครับ
เออ นั่นดิ ไปบอกฝันดีหน่อยดีไหมนี่
เดี๋ยวแจ้งสภาให้ครับ
ไม่เอา มันดูเยอะเย้ยไป
สีน้ำมันผมดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
แค่นี้ก็เจ็บใจจะตายอยู่แล้ว
น้ำมันผมที่ขึ้นเรื่อยๆนะเจซี
กินได้ไหมครับ
ผมแต่ละวัน
ซียูครับซียู
โอ้กำลังซื้อถังน้ำมันมาพร้อมระเบิดมือระเบิดเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
มาตีเขาไหม
เอ้ยจบเร็วจังอะ
เรา450,000วันเนี้ย450,000
ไม่
เหรอได้มาเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่
ถ้าสมมติว่ายิ่งยื้อเรายิ่งเสียทรัพยากร
วันนี้เราเสียค่าชุบแค่1,500เองที่เหลือค่าหมอน่าจะไม่กี่พันน่าจะหมดไม่ถึง5,000อ่ะ
เราประกาศในกลุ่มไหมบอกว่าเราจบแล้วเพื่อตอนเช้ามา
ใช่ใช่ต้องบอกเพื่อนหน่อย
ตอนเช้าเข้ามาซัดเขาต่อยหาย
<laughs> ฮานะอย่างนั้นอ่ะ
ตัดไม่ได้อยู่แล้วเขาถอดสูตรฟ้ามดูดิ
รอรี3 ชั่วโมง
หนูจะไปตกปลานะ
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องไปนอนแล้ว
ไปพักเลยค่ะขอบคุณมาก
แต่ตอนเช้ามาไม่ไหวต้องรีบตอนนอน
มาเดี๋ยวมาเย็นๆครับพรุ่งนี้คุณไข่นุ้ย
แม่ลุงโชค
มาเย็นๆ
มีอะไรหรือยังฮะ
ไม่มีปัญหา
เราเรียกเป็นของอื่นนะเพราะเวลาเดิมพันของเดิมพันอย่างเงี้ยเรียกเป็นของ
เรียกได้แต่ว่ามันต้องมีมูลค่าไม่เกิน500,000ขั้นต่ำ100,000
รอบหน้าเรียกเทอร์โบมาใส่รถ
เออจริงก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มไปตีด้วยพวกของ
เงินมันหาได้อยู่แล้ว
ไม่จริงๆอ่ะถ้าเราเรียกเคส
อะไรนะคะ
หายอ่ะ
พี่มูนเกือบได้รอนานแล้วไหมล่ะ
เขาพูดอะไรไม่ดีกับหอมอะแก๊งเนี้ยอยากรู้
อ๋อ มันตั้งแต่ตอนสมัยมีลิเบอร์ตี้แล้วค่ะ ตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนทรงเสี้ยมๆหน่อยนึงอ่ะ
แปะเหรอ
ไม่ทั้งแซะทั้งเสียมอ่ะ
ที่ว่าเป็นคนเสียมกับลิเบอร์ตี้ตีเราอะ
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรนะตอนนั้นอ่ะแบบว่าพวกเราอ่ะไปแซะคนอื่นเรื่องสีสูทเวลามีคนมาถาม เราก็ไปพูดไม่ดีใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะหนูจำนะหนูจำฝังด้วย
จำฟัง
ขี้แค้นบอกเลย
เด็กขี้แค้นนะ
หนูแค่เก็บไว้ก่อนเฉย
เออ
ดีครับทุกคนไปแล้ว
ๆขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เจอกันเพื่อน
บ๊ายบายครับ
ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
หอมตกปลา
มีอะไรจะบอก
ตกปลาตกปลา
คุณโชคไม่ได้ไปนอนนะ ไปหาสาว
เดี๋ยวหนูไปหาเรือก่อน
มีเรือให้
เอ๊ะเรือสาว
ยึดแบบขึ้น
ไม่หอมแดงรถว่างยังไงพี่เอาไปขายยา
เออ ว่างพี่ว่างเดี๋ยวหนูไปให้ตำรวจ14เลยนะ
ไม่ไหว
ที่ไหนถามเขาจะเอาที่ไหนฮะ
พี่เจอกันไหนคะ
มันป่าเซ็นเตอร์กัน
ตัว14ไม่มีบาร์ได้มีตี
ได้เซ็นเตอร์
ไม่ติดนะเป็นสอนอ
ที่ไหนนะฮะ
เซ็นเตอร์กาลาด
อ๋อ
มูมีรถปะมีอยู่เนาะ
มีอยู่ฮะ
เพื่อน
ครับว่า
ไอแก๊งสีกลมสีกลมที่มันมีลายตรงแขนมันชื่อแก๊งเลยนะ
ลายตรงแขนเหรอสีกลมในวอลเกอร์ปะ
เป็นลูกที่มันเป็นลูกลิเบอร์ตี้อ่ะ
อ๋อที่อ๋อมันเป็นลูกลิเบอร์ตี้ไม่รู้ไม่เห็นแล้วนะ
ไปแล้วใช่ไหมไอ้แก๊งนั้น
ชื่อ
มีด้วยเหรอเพื่อนอ๋อคิริน
ได้ยังอ่ะ
คิรินปะตอนวันลิเบอร์ตี้ที่มันมายืนดูเราอ่ะ
ใช่คิริน
ใช่ใช่ใช่ที่
ต่อไหมพี่หอมมาต่อปะ
โอ้โหมันเหรอลูกมันเหรอเนาะ
ที่พ่อจะต่อยโชว์อ่ะแล้วพ่อแพ้อ่ะ
อ๋อพ่อแพ้หายโตหมดเลยอ่ะเออ
หอมแดงหอมแดงเดี๋ยวพี่ออกบอกคุยกับธุระกับมูลนะ
ได้ครับนี่พี่มูนหนูเอารถมาให้แล้ว
ธุระกับมูลเลยมูลปรึกษาปัญหาชีวิต
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังถ้าหอมแดงมีรถใช้ป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูติดรถเพื่อนนู่นเอาที่ซามู
คุยกูต่อไม่ได้เพื่อนไม่คุยกูจะไป
รอแป๊บนึงรอตรงนั้นอะ
ปลาดีกว่าไปตกปลาดีกว่าไม่นอนดีกว่า
โอ้โหอยากเล่นนะไม่ได้เล่นเลยอะ
ตกปลาด้วยนะครับ
ซามูตึงกันไปเปล่าครับ
เฮ้ยแต่มือไม่ได้ตึงฮะ
ทำไมไม่เห็นทักหนูเลยขับรถผ่านไปผ่านมาหนูเป็นอากาศหรือไง
ไหนหนูอยู่ไหนพี่ไม่เห็นหนูเลย
กลับหลังหันมาเดี๋ยวนี้
ทหารนะ
กลับหลังหัน
ได้กันรู้แล้วโอเคโอเค
ไปตกปลาเปล่า
น้องสาวฮะ
ไปตกปลาเปล่าหนูจบแล้ว story หนูอะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ทำไมอะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
รวยแล้วเหรอ
ยัง
ยังแต่ไม่ทำงานวันๆปั่นจักรยานไม่เอาซุง
เอาคือเองพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ พี่ปั่นจักรยานไม่มองหนูสักกะแอะเลยขับผ่านไปขับผ่านมาเหมือนหนูเป็นอากาศเลย
เห็นแล้วพี่เห็นเองแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ทักหนูแล้ว
ไม่ก็เนี่ยเห็นเองแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นตกปลาปะล่ะตกปลาปะล่ะ
เอ้าก็เพิ่งชวนแล้วบอกไม่ไปแล้วตอนนี้มาถามว่าตกปลาปะล่ะคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะพี่
อะไรนะอะไรนะ
หนูชวนแล้วบอกไม่ไปพอหนูจะพออย่างนี้มาชวนหนูไป
เฮ้ยพูดเล่นไปเปล่าไปเปล่า
ไปปะ
ไม่ไปแล้ว
แล้วแต่หนูไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว รถเหรอ
สมูเบิกรถหน่อย
ลุงโชคลุงโชคอา32ลุงโชคไปฮะ
ได้ครับ
แต่ไปงานตามไป
อันนี้ค่ะลูกลุงเหรอ
ใช่หลาน
ลูกพี่ดีแม็ก
ไม่หนูไม่เอาคนนี้เป็นพ่อ
หลาน เป็นหลานเหรอเป็นหลานแล้วได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรเลยโดนขอตังค์อีกต่างหาก
เออ
เองก็พูดตรงเกินน้องชายเองพูดตรงเกินน้องชาย
ขอโทษพี่ชาย
อันหนูขอตัวก่อนนะครับ
มีรถเหรอเราไปไงอ่ะ
ไม่หอมอุ้มไหม เดี๋ยว สายตาไม่ดีอ่ะเอาปะ
ได้
เดี๋ยวพอว่ายน้ำเดี๋ยวอันนี้ให้เอง
อาโบเราแป๊บนึงเก็บยางก่อน
ได้ฮะ
โอเค
ฮ่า ว้าเดี๋ยวทำบัญชีแป๊บนึง อ่ะให้สามูอุ้มพี่โชคไหม หนูจะได้ยาวหนูจะเหม่อด้วยจะไป
ได้แล้วจะว่ายน้ำได้เหรอ
หนูหนุ่นเดี๋ยวขี่หลัง
พี่ดีแม็กไงฮะ
ดีแม็กว่ายน้ำหนูไม่ว่ายน้ำเอง
สามูฝากว่ายน้ำด้วยแล้วกัน
เอ้าคุณบุรพา
ว่าหาอยู่
ผมนึกว่าผมว่าคุณตมไปแล้ว
เปล่าครับผมก็นึกว่าผมโดนไล่เตะออกจากประเทศครับ อยู่ดีผมแค่แคสแล้วเข้าไม่ได้เพิ่งจะเข้าได้ครับ อ๋อครับ ที่คุณว่า
ผมว่าอะไร
ลืมแล้ว
อ๋อ
พี่มา
น้องหอม
ดูวันนี้พี่เดือดกันมากเลยนี่
สุดๆ
story หนูจบแล้ว
เป็นไงบ้างอะชิว
หนูได้แม่สีแล้วเขาให้เล่นตั้ง20 วันน่ะหนูเล่น3 ชั่วโมงเอง
น่าได้ตั้งนานแล้ว เราไม่ยอมเอาเอง
เขาไม่ยอมเขาก็แค่ยอมก็จบแล้วจะได้ไม่เหนื่อย
เออแล้วเราเอาแต่แรกก็จบแล้ว
ก็ใช่ไงไงก็หนูก็เอาจนเขายอมนี่ไง
ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ พี่ก็เหมือนกันเมื่อไหร่จะจบ
พี่จบพรุ่งนี้แล้วพี่เล่น10 10กันจบแล้ว
อ๋อวอจบเหรอ
มันเล่นเหลี่ยมกันอะเหมือนแบบพวกพี่ก็เหลี่ยม
หนูได้ยินตอนสภาแล้วแหละ
ใช่ใช่บางวันคนพี่เยอะกว่าก็หลบบางวันเขาเยอะกว่าพี่ก็หลบ
พาตัวพาตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปมา
พี่แม็ก
นอนน้อยหน่อยดิน้อยหน่อยดิ
แป๊บนึง
สลีปอะสลีปเป็นไหมสลีปอะ สลีปปิ้ง สลีป
ขโมยรถคนรู้จักมาไอ้เหี้ย
สวยนอนท่านี้น่ารักมาก เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รถหายรถหายไปไหนสมุหนูกลับมาที่เดิมแล้ว
รถหาย
คุณตำรวจสวัสดีครับ
ไอ้ต้นหอม
ครับ
สวัสดีครับลุง
ไอ้หอมแดง
จับไว้ก่อนได้ไหมครับ
จะไปตกปลา
สวัสดีครับ
ตกปลา
อืม
เอ็งมีเหยื่อเปล่า
ได้เล่นกันยังครับคุณอ่ะ
อะไรนะ
เอ็งมีเหยื่อเปล่า
ได้เล่นกันยัง
มีแล้ว
รู้สึกว่ากลาง
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายครับ โอ้เท้าขาหนู
แล้วขาเองมันโผล่อะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
โอ้ข้าเท่ไงเพื่อนดูขาข้า
<laughs>
นอนสบายจัดเลย
สนุกสนุกว่า story คิงสีสุด
ก็เฉยๆอ่ะ
อ้าว พี่แบบตื่นเต้นหน่อยเหรอ
มัน <laughs> ไม่รู้อ่ะมันยังไงไม่รู้นะสมุหนูเฉยๆอ่ะ
ใช่ถ้าเขาไม่ได้แบบว่าแบบฮึดหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะหนุกฮะ
วันเดียวแหละ
แบบสูสีอะฮะ
3 ชั่วโมงเอง
โอเคโอเค
ไม่ได้สูสีอะฮะ
อ๋อ